วันนี้นะคะ วันที่ 25 นะคะ เราจะมาเรียนขึ้นบทใหม่แล้วนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำแบบทดสอบไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นเรื่องการเขียนทศนิยมนะคะ การเขียนทศนิยมก็คือ การเขียนเศษส่วนที่อยู่ในรูปของหลักส่วน 10 ก็คือ1ส่วน 10 ส่วน100 1ส่วน100 1ส่วนพัน 1ส่วน 10,000 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือหลักส่วน 10 นะคะอย่างเช่นนะคะ1นะคะ1ส่วน 10 1ส่วน 10 ก็คือ ทศนิยม1ตำแหน่ง นะคะทศนิยม1ตำแหน่งนั่นเองคือ 0.1 นะคะ0.1 เวลาเราอ่านเราก็อ่านว่า 0.1 แบบนี้นะคะต่อไปดูอันนี้ถ้า1ส่วน 100นะคะ ก็คือทศนิยม2ตำแหน่งก็หมายความว่า1หารด้วย100นั่นเองนะคะหารแล้วเป็นทศนิยมนั้นมี2ตำแหน่งนะคะ1 2แล้วจุดแบบนี้นะคะ100ก็คือ2ตำแหน่งแล้วอ่านว่า 0.01 นะ ต่อไป1ส่วน 1,000 ก็เท่ากับทศนิยม3ตำแหน่งแล้วก็1 2 3จุดนี้นะคะ ทศนิยม3ตำแหน่งแล้วอ่านว่า 0.001 นะคะอันนี้เป็นทศนิยมนะคะทีนี้ เรามาดูตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะนั้นเราจะทำให้เป็นทศนิยมได้ก็ต่อเมื่อเราต้องทำให้ ตัวเศษนะคะทำให้เศษส่วนไม่ใช่ตัวเศษนะทำให้ตัวส่วนอยู่ในหลักส่วน10ส่วนร้อยและส่วนพันก่อนนะคะทีนี้บางจำนวนถ้ามันเป็นเศษส่วนเราจะเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้อย่างไรนะคะนักเรียนมาดู2ส่วน5จะเป็นทศนิยมก็คือ5คูณอะไรได้10คะลูกเพราะเราต้องทำเป็นฐาน10ฐาน100ฐาน1,000นะคะเพราะฉะนั้น5คูณ2ได้10นะคะ2 2ได้4เพราะฉะนั้นก็ได้4ส่วน10ก็คือทศนิยม1ตำแหน่งนะคะ1จุดอย่างนี้เลยก็เป็น 0.4 แบบนี้นะคะต่อไป5ส่วน50จะทำเป็นทศนิยม นะทำเป็น1ตำแหน่งก็ได้หรือทำเป็น2ตำแหน่งก็ได้ในที่นี้ครูจะทำเป็น2ตำแหน่งถ้า2ตำแหน่งก็คือทำให้ส่วนมีค่าเป็น100นะคะ50คูณอะไรได้100คูณ2ได้100นะคะ เพราะฉะนั้น เวลาเราทศนิยม2ตำแหน่งส่วน100ก็2ตำแหน่งก็1 2แล้วจุดนะคะ1 2แล้วจุดตรงนี้เพราะฉะนั้นได้เป็น 0.10 แบบนี้นะคะนักเรียนดูอันต่อไป 16ส่วน40นักเรียนทำใกล้ตัวไหนที่จะทำให้เป็นหลักส่วน10ส่วนร้อยส่วนพันเพราะฉะนั้น40ทำเป็นส่วน10ได้ก็คือหารด้วย4นั่นเองถ้าหารด้วย4ก็จะกลายเป็นนะคะ16หาร4ได้4 40หาร4ก็ได้10เพราะฉะนั้นทศนิยม1ตำแหน่งคือ 0.4 นะคะอ่ะทีนี้ ดูที่นักเรียนต้องทำก่อนเอานี่ครูอธิบายข้อ2ก่อนนะคะ ดูข้อนี้นะข้อ1ครูยกตัวอย่างนะคะ3ส่วน5แล้วเขาบอกว่าให้ได้10ต้องการเป็นทศนิยม5คูณอะไรได้10คะลูก5คูณ2ครูก็ใส่ไป2ส่วน2เพราะฉะนั้น5 2ได้10 3คูณ2ได้อะไรคะ6นักเรียนก็ใส่6ลงมา พอต่อไปตรงนี้ได้100 10คูณอะไรได้100 10คูณ10ตรงนี้นักเรียนก็ใส่ไป10ส่วน10ได้คำตอบเท่าไหร่ก็เอามาใส่คูณให้ครูดูทุกข้อนะคะอันนี้ทำแบบนี้นะคะทำแบบนี้นะทีนี้ เราจะมาดู รูปเศษส่วนก่อน นะคะ สอนรูปก่อนนะคะ ทีนี้มาดูอย่างรูปนะคะถ้าเป็นรูปนักเรียนดูอันนี้ ส่วน10ระบายสีไป8คือ8ส่วน10 8ส่วน10เขียนด้วยทศนิยมก็คือ 0.8 อ่านก็คือ 0.8 แบบนี้นะคะ ต่อไปดูข้อ2ดูข้อเขาครูข้ามมาดูข้อ3นี่เลยนะคะ นักเรียนดูข้อ3อันนี้มี3รูป นะคะมี3เต็ม3อันก็คือจำนวนเต็ม3ส่วนอันนี้มี10นะคะ ระบายไป3ก็คือ3ส่วน10เพราะฉะนั้นเศษส่วนก็คือ3นะคะ1 2 3แล้วก็อันนี้เรียกว่าเศษ3ส่วน10ทศนิยมก็คือ 3.3 นะคะ 3.3 นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เราเรียกว่าตารางร้อย แบบนี้เรียกว่าตารางร้อยนะคะตารางร้อยอันนี้ไป75ส่วน100ถ้าส่วน100คือทศนิยม2ตำแหน่งแล้วนะคะเพราะนั้นก็จะได้เป็น 0.75 นะคะ2ตำแหน่งก็คือนับไป2ตัวแล้วจุดนะคะ ต่อไป รูปนี้เห็นไหมคือตารางร้อยที่รู้ได้ไงเป็นร้อยตรงนี้เป็นร้อยตรงนี้ก็ต้องเท่ากันใช่ไหมคะคือ1นะ1รูปส่วนตรงนี้ระบายไป38ส่วน100เราก็จะได้เป็น1แล้วส่วนตรงนี้ก็คือ38ส่วน100ถ้าเราเขียนอันนี้ทศนิยม2ตำแหน่งเรานับ1 2แล้วจุดเพราะฉะนั้นจะได้กลายเป็น 1.38 แบบนี้นะคะทีนี้ ดูข้อนี้บ้างนะคะดูข้อนี้บ้างนะ ตาราง แบบนี้เขาเรียกว่าถ้าตารางละเอียดอย่างนี้คือตาราง 1,000 นะคะตาราง 1,000 นะคะ นับเป็น19มีแค่19ส่วน 1,000 นะคะเราก็นับเป็นอย่างนี้19ส่วน 1,000 นะถ้าเราเขียนเป็นจุดทศนิยมนะคะเขียนเป็นจุดทศนิยมนะ เรานับอย่างนี้1 2 3แล้วจุดใช่ไหมคะ ทีนี้ตัวนี้ก็นับนะคะ1 2ตัวที่3ไม่มีเราเติมลงไปแล้วใส่จุด นะคะเพราะฉะนั้นมันจะได้เป็น 0.019 นะคะวันนี้ครูสอนรัดเลยเพื่อให้นักเรียนได้ทำ การบ้านแบบฝึกแบบรัดก่อนจริงๆแล้วถ้าเปิดเรียนแล้วครูจะมาสอนแบบละเอียดนะคะสอนให้นักเรียนได้เข้าใจได้ง่ายกว่านี้เพราะนั้นมันเป็นการออนไลน์มันค่อนข้างจะเยินเยอะแล้วนักเรียนจะทำแบบฝึกหัดไม่ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ตารางนี้บ้าง อันนี้ 1,000 ตารางนี้ก็ต้องเป็นตาราง 1,000 เหมือนกันใช่ไหมคะนี่เป็น1นะคะแล้วก็อันนี้156ส่วน 1,000 นะคะ เวลาเราเขียนก็นับทศนิยมอันนี้ส่วน 1,000 ก็3ตำแหน่งก็นับ1 2 3นะคะอันนี้ก็1 2 3แล้วก็จุดกลายเป็น 1.156 นะคะเราก็มาเขียนว่า 1.156 นะคะอ่านก็อ่านว่า 1.156 เราจะไม่อ่านว่า 1.156 นะคะเราอ่านเลขหลังจุดทศนิยมอ่านทีละตัวนะคะอ่านทีละตัวอ่ะ ตรงนี้เรามาดูการบ้านของเราบ้างนะคะ การบ้านจะช้าหน่อยนะการบ้าน นักเรียนดูอันนี้ อันนี้นะ ในใบงานของนักเรียนอ่ะมันไม่มีสีเพราะถ่ายเอกสารแล้วไม่ได้นะคะนักเรียนดูอันนี้คืออะไรคะลูก นักเรียนเขียนที่รูปเลย3ส่วน10เขียนที่รูปก่อนนะ3ส่วน10แล้วค่อยมาเขียนตรงนี้ว่า 0.3 นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะแคปหน้าจอไว้นะเพราะว่าใบงานของนักเรียนจะไม่มีนะอันต่อไปค่ะ อย่างนี้นะคะ ตรงนี้นักเรียนก็ต้องเขียนก่อนว่า4ส่วน10ในช่องนี้เขียนว่า 0.4 แล้วนักเรียนก็อ่านว่า 0.4 สอูน0อย่างนั้นนะคะ 0.4 ดูนะนักเรียนดูหน้าจอนะว่ามันมีเท่าไหร่นะคะ ต่อไป ข้อ3กับข้อ4นะคะนักเรียนดูรูปดีๆนะเพราะของนักเรียนจะมองรูปไม่เห็นไม่ชัดนะคะโอเคนะแคปหน้าจอนะ ต่อไป ข้อ5ข้อ6นะคะอันนี้เรียกว่าตารางร้อยอันนี้ก็ตารางร้อยเหมือนกันนะคะนี่ตารางร้อยอันนี้คือ2นะคะ นะ ต่อไป ดูอันนี้เขาเรียกว่าตาราง 1,000 อันนี้ก็ตาราง 1,000 นะคะให้นักเรียนเขียนเศษส่วนด้านข้าง แล้วก็ตรงนี้เขียนจุดทศนิยม ตรงนี้เขียนคำอ่านทศนิยมนะคะการบ้านวันนี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ